เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ ขับรถอยู่ดีๆ เพลินๆ อ้าว ข้างหน้ามีด่านตรวจซะแล้ว ใจนี่หล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยใช่ไหมครับ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเปลี่ยนความกังวลตรงนั้น ให้กลายเป็นความเข้าใจและความมั่นใจในสิทธิของตัวเราเองกัน เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันให้ชัดๆ ไปเลยว่า จริงๆ แล้วเนี่ยกฎหมายให้อำนาจอะไรกับเราบ้าง เวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับด่านตรวจของตำรวจ นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ จะไล่ไปทีละสเต็ปเลย ตั้งแต่การสังเกตว่าด่านแบบไหนถูกกฎหมาย ไปจนถึงเรื่องการขอตรวจปัสสาวะ สิทธิในการปฏิเสธ การใช้กำลัง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องมือป้องกันสิทธิต่างๆ ที่เราใช้ได้จริง งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานที่สุดก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ ด่านตรวจแบบไหนกันแน่ที่เรียกว่าเป็นด่านที่ถูกกฎหมาย โอเค สิ่งแรกที่ต้องแยกให้ออกเลยก็คือ ด่านตามระเบียบกับด่านลอยครับ คือโดยหลักแล้วเนี่ย ด่านลอยจะตั้งขึ้นมามั่วๆไม่ได้นะครับ จะตั้งได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนจริง ๆ อย่างเช่น การไล่ล่าคนร้ายอะไรแบบนั้น ตามระเบียบของตำรวจเป๊ะๆเลยเนี่ย ด่านที่ถูกกฎหมายต้องมีองค์ประกอบพวกนี้ครบถ้วนครับ ต้องมีป้ายเตือนให้เห็นแต่ไกล มีการจัดการจราจรดีๆ มีตัวด่านชัดเจน แล้วที่สำคัญคือต้องมีนายตำรวจระดับสัญญาบัตรเป็นผู้ควบคุม และต้องมีการบันทึกข้อมูลทั้งภาพและเสียงไว้ด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความโปร่งใสและปลอดภัยนั่นเองครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยกันมากที่สุดเลยครับ ตำรวจเนี่ยสามารถขอให้เราตรวจปัสสาวะได้ทุกกรณีเลยหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ตอบตรงนี้ให้ชัดๆเลยเลยนะครับว่าไม่ครับ ไม่สามารถทำได้ทุกสถานการณ์แน่นอน กฎหมายเนี่ยเขาวางกรอบเอาไว้ชัดเจนมากครับ มาถึงคำที่ต้องบอกว่าเป็น keyword สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือคำว่า เหตุอันควรเชื่อคำนี้แหละครับที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลย มันหมายความว่าตำรวจต้องมีเหตุผลที่มันจับต้องได้นะ อธิบายได้เป็นฉากๆว่าทำไมถึงสงสัยเรา ไม่ใช่แค่ เออ รู้สึกว่าคนนี้น่าสงสัย หรือเดาๆเอา แบบนั้นไม่ได้เลยครับ ดังนั้นจุดที่ต้องย้ำเลยก็คือ แค่การที่เราขับรถผ่านด่านแล้วถูกเรียกให้จอดเนี่ย มันยังไม่ถือว่าเป็นเหตุอันควรเชื่อนะครับ มันยังไม่พอที่ตำรวจจะมาขอตรวจปัสสาวะเราได้ คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเรามั่นใจว่าตำรวจไม่มีเหตุอันควรเชื่อ แล้วเราปฏิเสธที่จะตรวจ จะเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ สิทธิในการปฏิเสธของเราเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับว่าคำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ถ้าคำสั่งนั้นมันไม่ชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่แรก เรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปเลย หลักกฎหมายข้อนี้นี่ทรงพลังมากนะครับ มันแปลง่าย ๆ เลยว่า ถ้าคำสั่งนั้นมันไม่ถูกกฎหมาย ก็เท่ากับว่ามันไม่ใช่คำสั่งของเจ้าพนักงานจริง ๆ การที่เราไม่ทำตามก็เลยไม่ถือว่าเป็นการขัดขวางเจ้าพนักงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถแสดงเหตุอันควรเชื่อให้เราเห็นได้ ผู้ขับขี่ก็มีสิทธิเต็มที่ในการปฏิเสธการขอตรวจปัสสาวะได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยครับ และไม่มีความผิดใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วถ้าสถานการณ์มันบานปลายล่ะครับ สมมติว่ามีการพยายามจะใช้กำลังเกิดขึ้น เรามาดูกันให้ชัดๆเลยว่ากฎหมายกำหนดขอบเขตเรื่องนี้ไว้อย่างไร การใช้กำลังของตำรวจเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นไปตามสเต็ปที่กฎหมายกำหนดเป๊ะๆเท่านั้นนะครับ คือต้องมีเหตุอันควรเชื่อก่อน แล้วก็ต้องมีคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายออกมา และจะใช้กำลังได้ก็ต่อเมื่อมีการขัดขืนการจับกุมที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ถ้าเจ้าหน้าที่ข้ามขั้นตอนเหล่านี้ไป แล้วมาบังคับใช้กำลังเลยเนี่ย การกระทำนั้นจะกลายเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทันที ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เลยนะครับ การรู้กฎหมายก็เหมือนมีเกราะป้องกันตัวนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาติดอาวุธที่สามารถหยิบมาใช้ได้จริง ๆ กัน ว่าในสถานการณ์ตรงหน้า เรามีเครื่องมืออะไรในมือบ้าง นี่คือ ห้า เครื่องมือสำคัญที่ทุกคนควรรู้ไว้เลยครับ หนึ่ง. ถามชื่อและสังกัดของเจ้าหน้าที่ เพื่อจะได้รู้ว่าเรากำลังคุยกับใคร สอง. ขอดูคำสั่งตั้งด่าน เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าเป็นด่านที่ถูกกฎหมาย สาม. ขอให้ตำรวจระบุเหตุอันควรเชื่อมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเขาสงสัยเราด้วยเหตุผลอะไร สี่. เรามีสิทธิบันทึกวิดีโอการพูดคุยได้นะครับ ตราบใดที่ไม่ไปขัดขวางการทำงานของเขา และสุดท้ายข้อ ห้า หากไม่มีเหตุผลที่เพียงพอ เราก็สามารถปฏิเสธการตรวจได้ตามสิทธิ์ของเราครับ และถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เป็นธรรม หรือรู้สึกว่าถูกคุกคาม นี่คือเบอร์สายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ของศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามารถโทรไปร้องเรียนได้ทันทีณที่เกิดเหตุเลยครับ สุดท้ายนี้ ความรู้ก็คืออำนาจที่แท้จริงนั่นแหละครับ การเข้าใจสิทธิของตัวเองจะช่วยเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความมั่นใจได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การไปท้าทายอำนาจนะครับ แต่คือการเตรียมตัวให้พร้อม และรู้ว่าเราควรจะปกป้องสิทธิของตัวเองอย่างไรในสถานการณ์นั้นๆ ครับ